เออ แล้วนี่เธอย้ายมาประเทศไทยทำไมอ่ะ
อ๋อ เขาบอกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยน่ะ
อีใครเป็นคนบอกนะโอ้ยเรื่องโกหกทั้งเพ
เรือดำน้ำตรงนั้นราคาเท่าไหร่อ่ะ
มันราคาเป็นล้านเลยจ่ายโดยภาษีของประชาชนน่ะ
ภาษีไม่ได้พัฒนาประเทศหรอ
เหมือนที่นี่เขาจะไม่ทำแบบนั้นกันน่ะ เธอเข้าใจไหม
เฮ้ยฉันเข้าใจมาโดยตลอดว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย และมีผู้นำที่ไม่โง่
และนี่พ่อแม่เธอย้ายเธอมาทำไม
พ่อแม่ฉันบอกว่าอยากให้อยู่ในสังคมที่ดีน่ะ
โอ้พ่อแม่คงเกลียดเธอน่าดูเลยนะ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ
ก็เพราะว่าที่นี่มีแต่ความเฮงซวยอ่ะ
ว่าอะไรนะ
เธอต้องเข้าใจก่อนนะ
ฉันได้ยินมาว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยเต็มร้อยเลยนะ
มันน่าประทับใจมากเลย มันเป็นเรื่องตอแหลนะ โอ้พระเจ้าช่วยดูแก๊งเผด็จการนั่นสิโทรศัพท์ของยายนั่นนะก็ใช้ภาษีประชาชนจ่ายพวกนั้นมันหน้าด้านที่สุด
พวก แก๊งเผด็จการคืออะไรอ่ะ
พวกนั้นเป็นกลุ่มคนที่โง่ แต่เสือกบริหารประเทศทำให้ประเทศไม่พัฒนาสักทีอ่ะ พอเกิดปัญหาที่ไร ก็ให้วิธีแปลกๆมาให้เราแก้ปัญหาตลอดเลยอ่ะ ไอ้นั่นเสนอวิธีแก้ความจนให้เดเมียนน่ะ มันบอกให้ฉันเลี้ยงไก่2 ตัว <laughs> ส่วนไอ้นั่นมันก็เป็นคนที่ถามอะไรแล้วก็ไม่รู้ ไม่รู้ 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 ไม่รู้ตลอดเลยเนาะ เหมือนมันจะพูดเป็นอยู่แค่คำเดียวอ่ะ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มันใกล้หัวล้านแล้วก็ได้เพราะว่าเลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง และที่แย่ที่สุดก็คือประเทศนี้มีผู้นำโง่ๆอย่างไอ้นั่น คนที่ไม่เคยจะพัฒนาอะไรได้เลย ใช้วิธีแปลกๆ ยางราคาตกต่ำ มันก็บอกให้ไปขายที่ดาวอังคารปลูกข้าวไม่ได้ราคา ก็บอกให้ขายหมามุ้ย แถมยังไม่งดรับเงินเดือนช่วงโควิดด้วยซ้ำอ่ะ สิ่งเดียวที่เก่งคือการสะสมเรือดำน้ำ ฉันจะอธิบายเรื่องของไอ้เหี้ยนี่ยังไงดีอ่ะ มันเป็นผู้นำที่โง่โคตรๆเลยอ่ะ เขาบอกให้ฉันเลี้ยงไก่สองตัวเพื่อแก้ปัญหาความจน เขาสอนเด็กคิดเลขในวันเด็ก มันเป็นคนที่มีเซลล์สมองไม่ครบ อาจจะน้อยกว่าควายด้วยซ้ำ เขาสั่งแบนหนังโป๊ว่ามันผิดศีลธรรม
เขาเคยไปประชุมกับผู้นำประเทศอื่นๆ
แต่เขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ครั้งหนึ่งเขาเคยสะดุดโพเดียม ฉันสะใจมากค่ะ